วันนี้ฉันก็จะมาสุ่มแรงอีกเช่นเคยนะคะ โดดๆเดี่ยวๆ อยากเจอเด็กแบบนิสัยดีๆอะสูน่ารักน่ารัก ถ้าเจอนะบอกเลยตายกี่รอบฉันก็จะชุบ ถึงไม่มีเหรียญฉันก็จะวิ่งไปชุบวง นอกวงแค่ไหนฉันก็จะไปชุบ ถ้าเจอนะเด็กนิสัยดีๆอะ ถ้าเขาเล่นไม่เก่งฉันก็จะตั้งใจเล่นไม่ให้พวกเขาแต้มลบแม้แต่แต้มเดียวเลย สัญญา
พี่เป็นหนังใช่ไหมพี่เป็นหนังคนสวยใช่ไหม พี่เป็นหนังใจดี นะนะใช่ไหม ใช่เหรอมาหน่อยนะ พี่เป็นหนังใจดี ใส่เบอร์หนึ่ง ไปชุบ เบอร์หนึ่งไปชุบ ตู้เบอร์หนึ่งไปชุบตู้
เพื่อนๆขอโทษผมลงแล้วก็ผมลงที่ผิด ลงในหมู่บ้านแล้วก็มันมาสองตัวเลยเพื่อนขอโทษ
พอใกล้จบเกมแล้วแล้ววงมันก็แคบมันก็เหลือน้อยใช่ไหมเรากับทีมอะก็เลยไปแคมป์อยู่บ้านหลังนึงเราก็เลยเปิดไมค์ขอยาพวกนางพวกนางก็ให้ฉันจ้ะคือแบบใจดีมากฉันเลยบอกไม่ต้องออกไปจากบ้านนะถ้าอยากชนะรอให้คนเหลือน้อยๆก่อนเราค่อยออกไปพวกนางก็เชื่อฟังชนะนางก็ไม่ออกไปนางก็แคมป์อะ น้องผู้หญิงก็ถามฉันขึ้นมาว่าเกมหน้าพี่เบอร์หนึ่งเล่นอีกไหม หนูเล่นด้วยได้หรือเปล่าเราก็เลยตอบไปว่าเกมหน้าพี่ไม่ได้เล่นนะพี่จะไปกินข้าวแล้ว แต่ว่า add เกมพี่ไว้ก็ได้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันอีกก็ได้น้องก็เลยบอกว่าโอเคค่ะพี่เบอร์หนึ่งคือแบบโอ้ยสูน่ารักมากจะบอกให้
Aku percaya kamu, tapi lagi-lagi.